ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ตามโครงการเติมแหงแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา แปลงนายวราวุธศิริลา ศูนย์เรียนรู้ ตั้งอยู่ที่บ้านฝางหมู่ 9 ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านฝาง พัฒนากรผู้รับผิดชอบ นางสาวกนกอรสุนทรพิทักษ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาจำนวน 41,543 แห่ง และได้รับข้อเสนอแนะจากคณะกรรมาธิการด้านงบประมาณ และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ทบทวนผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเพื่อรับทราบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพื่อให้มีข้อมูลที่สามารถนำไปใช้การแก้ไขปัญหาและพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์เรียนรู้และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต มีขีดความสามารถในการส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ประชาชนในพื้นที่
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อำเภอบ้านฝาง มีการดำเนินกิจกรรมโคกหนองนา รวมทั้งหมด 39 แปลง โดยแบ่งออกเป็น แปลงขนาด 1 ไร่จำนวน 15 แปลง แปลงขนาด 3 ไร่จำนวน 24 แปลง เป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่ เนื่องจากตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง มีแปลงศูนย์เรียนรู้ในตำบลจำนวนหลายแปลง และยังมีแปลงที่ต้องพัฒนายกระดับจากศูนย์เรียนรู้ที่มีการประเมินศักยภาพอยู่ในระดับ B ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีการพัฒนาเป็นระดับ A คือแปลงของนายวราวุธศิริล่า มีพื้นที่ขนาด 1 ไร่ พัฒนากรประจำตำบล จึงได้ประชุมทีมทำงาน เพื่อกำหนดแผนในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามลำดับ ดังนี้ 1. การตรวจติดตามและประเมินศักยภาพศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนอง นาตามข้อเท็จจริงอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นข้อมูลสะท้อนผลการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ 2. คัดเลือกศูนย์เรียนรู้ที่สามารถเป็นต้นแบบที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับตำบล และการขยายผลร่วมมือกับภาคีเครือข่ายให้เป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกัน เช่น โรงเรียนเกษตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. สนับสนุนติดตาม ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนา ระดับ A ที่คัดเลือก ให้ดำเนินกิจกรรมตามแนวทางในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ เช่น ฐานเรียนรู้ การเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และ 4. การติดตามต่อประสานให้แปลงที่มีผลการพัฒนาระดับ B4 เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับและพัฒนาแปลงของตน เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนาที่มีชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับครัวเรือนโดยรอบและกับครัวเรือนภายนอกชุมชนได้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ความสำเร็จจากการดำเนินการทำให้เกิดพัฒนาอย่างต่อเนื่องของศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนา ระดับเอที่คัดเลือก และยังขยายผลเป็นแหล่งเรียนรู้ของหน่วยงาน ภาคีพัฒนา รวมถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแปลงระดับ B และ C กระบวนการหรือวิธีขับเคลื่อนงาน 1. นำนโยบายแนวทางที่ได้รับมาศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. การมีวิสัยทัศน์ในการคัดเลือกแปลงศูนย์เรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบาย โดยคัดเลือกเจ้าของแปลงที่มีทัศนคติ หรือ mindset ที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ และ 3. การประสานงานกับเจ้าของต่อผู้ดูแลศูนย์เรียนรู้ และหน่วยงานภาคีพัฒนาที่ให้ความร่วมมือ และพร้อมสนับสนุนต่อยอดศูนย์เรียนรู้ ปัจจัยสำคัญที่นำสู่ความสำเร็จมีดังนี้ 1. การติดตามงานต่อเนื่อง 2. การมีทัศนคติที่ดีของเจ้าของศูนย์เรียนรู้ 3. ให้ความสำคัญในทุกกิจกรรม และ 4. ภาคีพัฒนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ความร่วมมือ และบูรณาการการทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับแปลงของนายวราวุธ ศิริหล้า คือ แปลงโคกหนองนา ได้รับการพัฒนาเป็นแปลงที่มีการพัฒนาอยู่ในระดับ A จากการประเมินศักยภาพศูนย์เรียนรู้ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งทำให้เจ้าของแปลง มีทัศนคติที่ดีต่อการพัฒนา การถ่ายทอดองค์ความรู้ และยินดีเป็นศูนย์แบ่งปัน รวมทั้งการทำกิจกรรมต่างๆ ของกรมการพัฒนาชุมชน ขอบคุณครับ
Never waste my time, you're all I want.